สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ Sirikanda มาแล้วจ้า วันนี้อีกเช่นเคยทุกคน อยู่ริมฝั่งโขงจ้า พาชมวิวเกาะดอนต่ำแล้วก็มื้อนี้พามาเบิ่งเซียนใส่เบ็ด เบ็ดปลาแม่น้ำโขงทุกคน มาติดตามรับชมว่ามื้อนี้สิได้ปลาบ่
แม่น ยามไว้แล้วมันจั่งสิบ่มี
มันก็พอกินว่ะติ
แม่นครับผม
อู้ฟ้าสวยจังเลย มาเบิ่งเซียนหยังเฮ้อเธอ เซียนเบ็ดจ้า เซียนเบ็ดริมฝั่งโขงจ้า โอ้ฟ้าสวยจังเลย
ตัวน้อย <laughs> ขี้กระเดือนเบิ่งแหน่ ได้ไปหาขุดใหม่ก็โอ้ พู้นน่ะ
อื้อ
เบิ่งตัวขี้กระเดือน
เอ้าหยังน้อพ่อเลาบ่ใส่เดะเบ็ด ได้หาเหยื่อ
ใส่มอง
ใส่มอง
ใส่บ่เป็น ขี้กระเดือนจัง โอ้ ตัวนี้ตัวน้อยครับ
แต่กี้ไปใส่เบ็ดเพียกกับเลา ใส่แต่เป็นเด็กน้อยพู้น เดี๋ยวนี้เลาบ่ใส่แล้วเลาคร้านหาเหยื่อ
เบิ่งแม่นหาเหยื่อยาก
เพิ่นไปเอาบักหอยเดะมาหามาใส่
หอยเขาลองเอามาใส่แล้วมันกิน
บ่กินบ่
แม่น มันกินเอาหอยมาใส่แล้ว หอยหาง่ายจัง
โอ้ ท้องฟ้ามุมนี้สวยมาก สั่วสิได้ยามเด้อบัดนี้ ตอนนี้ก็หย่อนเบ็ดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบ็ดเพียกเนาะ แล้วก็อีกปลายด้านหนึ่งก็มัดใส่ขวดนะคะ เป็นใช้เป็นทุ่นลอยน้ำ ไม้ไว้ ทุกคนตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการรอคอย เมื่อกี้ใส่เบ็ดไปแล้วเนาะ มันต้องรอสักพักอ่ะ รอเวลาทาปลามากินเหยื่อ ระหว่างนี้เราก็ชมวิวกันก่อน อีกสักพักเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะเพื่อนๆ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า บรรยากาศยามเย็นนะคะ เรือหาปลาเยอะมากวันนี้เพราะว่า ฟ้ามันครึ้มทุกคนอากาศดี คือน่าจะประมาณว่าถ้าแดดร้อนๆปลามันก็จะไม่ขึ้นมาเหนือน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ปลามันก็สิบ่ออกมากินเหยื่อนะคะ นี่บรรยากาศริมฝั่งโขงสำหรับวันนี้นะคะ ดูเรือหาปลาแล้วก็ชมวิวเกาะดอนต่ำค่ะทุกคนฟ้าทางนั้นคือฝนสิตก มันก็เลยแบบ ปลามันน่าจะขึ้นมารอฝนหรือเปล่าทุกคน คนก็เลยออกมาหาปลาหลายนะคะมื้อนี้คนเดี๋ยวเราลงไปดูตรงนู้น ที่ว่าเขาใส่เบ็ด ไปเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่นะคะ หลังจากที่หย่อนเบ็ดลงไปนะคะ ใส่เหยื่อหย่อนลงไป ตอนนี้เราก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศชมวิวริมฝั่งโขงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ลงไปดูแป๊บหนึ่งก่อนจะกลับบ้าน มารอลุ้นว่าจะได้ปลาไหมนะคะทุกคน ก็หยัง
ก้อนหิน
โวยวายป่า มาโดนและบ่
ฮะ
มาโดนและบ่
ไม่ได้กินเลย
ฝนจะตกแล้ว
ครับเออ คนมาขอคนบ้าน
อันนี้เป็น เบ็ดตกปลานะคะ คันไม้ไผ่ ต่างจากตอนแรกเนาะที่เรามาดูตอนแรกเป็นแบบ มัดใส่เชือกนะคะ อันนั้นเรียกว่าเบ็ดเพียก เพราะว่ามัดใส่เชือกเขียว แล้วก็ ปลายมันก็จะมัดใส่ขวดน้ำเป็นทุ่นลอยน้ำนะคะ อันนี้เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่ ใช้เหยื่ออันเดียวกันทุกคน
มันก็เดือนนั้นตัวน้อยนะ บ่มี
ไปหาอยู่ไสวะ
โอ้สวยงามดีเกินล่ะ ตัวพอดี สวยงามอยู่ ตัวพอดีคนนึงว่ะ
ทุกคน คือแบบว่า เรามาไม่ทัน ตอนแรกว่าจะมาดูเขายามเบ็ด มาไม่ทันทุกคน โอ้ คลิปนี้เฟลนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะทุกคน ไปไม่ทัน ไปบ่ทันตอนเขาเจ้าเอาปลาขึ้นพี่น้อง ไปไม่ทันตอนที่ว่าปลามันติดเบ็ดน่ะ เออ เสียดายจังเลยไม่ได้เก็บช็อตเด็ดมาให้เพื่อนๆทุกคนดู เราก็มัวแต่ชมวิวเนาะ <laughs> คือไม่คิดว่าปลาจะกินเบ็ดเร็วขนาดนั้นไง คิดว่าเราต้องรอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็เบิ่งภาพบรรยากาศชมวิวเนาะยามแลง แล้วก็กลับบ้านนะคะ บ้านอยู่ไม่ไกลเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คเนาะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพื่อนๆใครที่แบบอยากชมวิวแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็มีเกาะกลางแม่น้ำพร้อมก็ต้องมาที่นี่นะคะ บ้านท่ามะเฟืองทุกคน เกาะดอนต่ำ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย สำหรับคลิปนี้นะคะ สิริกันดาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆก่อนจะไปก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สิริกันดาด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้สิริกันดาค่ะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ลาไปกับภาพเกาะดอนต่ำค่ะ